สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาชมหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้สดๆจากต้นเลยนะคะ วันนี้เราจะนำหน่อไม้ เราจะนำหน่อไม้นะคะ มาทำห่อหมกหน่อไม้ค่ะ หรือหมกหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดๆจากต้นเลยค่ะ ปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ฝานเป็นชิ้นค่ะ แล้วเราก็นำหน่อไม้ไปต้มนะคะ ไปต้มหนึ่งน้ำนะคะ ต้มหนึ่งน้ำเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะ เทน้ำขมๆทิ้งนะคะ แล้วก็นำหน่อไม้มาตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำให้ละเอียดตำให้แหลกเลยนะคะ แล้วก็ปรุงใส่เครื่องเคียงค่ะ แล้วก็เช็ดใบตองให้แห้งๆนะคะ เช็ดใบตองให้แห้งๆ เช็ดใบตองให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ใบตองนะคะ ตักใส่ใบตองพร้อมห่อค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งนะคะ สุกแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ห่อหมกหน่อไม้นะคะ หรือหมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นอร่อยอร่อยนะคะ แซ่บๆเลยจ้า สำหรับใครที่ชอบเมนูหน่อไม้นะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ หน่อไม้สดๆจากต้นเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย หน่อไม้มีแต่หน่อสวยๆเลยนะคะ มีแต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อร่อยอร่อยค่ะ
เรียบแล้วนะ พอแล้วมันทำแล้ว แต่มันฮักได้เสีย